มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
พูดความจริงเลยคือรู้ว่ามันจะดังครับ
โกโกวาคิมิซึนี่ดา
เพลงนี้แต่งประมาณ สิบ นาทีครับ คือ สิบ นาทีที่ผมตั้งใจที่สุดนะฮะ
โกโกวาคิมิซึนี่ดา
ไม่รู้ว่าจะเขินอายรับพลังลบมาทำไมในเมื่อสนุกกับมันนะฮะ
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่
ถ้าพูดความจริงเลยคือรู้ว่ามันจะดังครับ เพราะอะไรเพราะว่าผมฟังคนแรกแล้วผมหลอนหูคนแรกเลย และอีกอย่างตอนแต่งเสร็จผมก็รีบวิ่งไปบอกพวกน้องพวกแฟนผมว่าตายแล้วจะดังแล้วนะเนี่ยพูดประมาณนี้ฮะ กลัวที่จะดังเพราะว่าช่องผมเป็นช่องเด็กนะฮะ และทีนี้ความแมสมันคือทุกอายุวัยจะเข้ามาที่ช่องผมนะฮะ คอมเมนต์ไม่ดีก็อาจจะมาด้วย ผมกลัวพื้นที่ของช่องเด็กของผมจะไม่ปลอดภัยนะฮะ เลยกลัวที่จะดังครับ เพลงนี้แต่งประมาณ สิบ นาทีครับใช้เวลาสั้นมาก คอมเมนต์แล้วก็มีเพื่อนๆบอกว่าเออแต่งเล่นๆก็ดัง มั่วซั่วก็ดังประมาณนี้ ผมอยากจะบอกว่าภายใน สิบ นาทีนี้คือ สิบ นาทีที่ผมตั้งใจที่สุดนะฮะ ต่อให้จะเป็นแค่ สิบ นาทีหรือ ห้า นาที แต่ว่าเราตั้งใจฮะ มันก็คือตั้งใจนะฮะผมก็เหมือนกับคนยิงลูกโทษ เขายิงแค่วินาทีเดียวเขาก็ตั้งใจสุดความสามารถนะฮะ
ดูดิลูกดูดิพี่ลูก
เป็นไงล่ะปิ่นมุก สวยใช่ไหมล่ะ ชุดที่เธออะไม่มีใส่
ก็มาจากที่ผมทำละครสั้นครับ เอาไปลง YouTube แล้วทีนี้มีคนแคปไปนะฮะว่าผมใช้คำพูดว่าชุดโกโกวาผิดนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้เรียกโกโกวา ผมก็ให้น้องแสดงแล้วพูดว่าชุดโกโกวาครับ เขาก็เอาไปเป็นมีมกันไปในเชิงไม่ดีนะฮะ เชิง negative ไปลงใน TikTok นะฮะ ผมก็เลยกลัวน้องผมเสียใจ ผมก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดีนะที่มากลบกระแสนี้ได้ ผมก็เลยเลือกที่จะทำเพลงชุดโกโกวาไปเลยนะฮะ พอดีมันกำลังเป็นกระแสใน TikTok ต่อให้เป็นกระแสไม่ดีอย่างน้อยเขาอาจจะชอบเพลงของเราได้ครับ เนื้อเพลงมันก็จะมาจากละครสั้นที่เราทำไปแหละครับ ที่มันเป็นมีมกันนะฮะ ผมก็หยิบตรงนั้นที่เขาเอาไปหัวเราะเอาไปขำกันมามาใส่เลยฮะ ผมก็ปล่อย teaser ไป แล้วคนก็จ้องจะมาแบบว่าเฮ้ยจะมาด่าแล้วกลุ่มเดิมๆนะฮะที่เขาไม่ชอบมีมของผมนะฮะเขาก็เตรียมตัวจะมาด่า แต่พอเขาจะมาด่ากลับกลายเป็นว่าเขาได้เพลงติดหูกลับไปฟังครับ ว่าจะมาด่าแล้วก็กลับลำเป็นชอบเพลงนี้ไปเลยนะครับ
โกโกวาชุดโกโกวา
ผมก็ภูมิใจเหมือนกันเพราะว่าผมลงไปนี่ปุ๊บคนใน TikTok พ่อลูกคุณตาคุณยายเล่น TikTok กับหลานนะฮะคือมันเห็นน้อยมากเพราะว่าส่วนมากจะเป็นเพลงรักใช่ไหมฮะที่เขาเล่น TikTok กันใช้แผ่นเสียงกัน แต่ว่าเพลงเพลงนี้ทำให้ครอบครัวได้มีส่วนร่วมด้วยกันนะฮะได้มาเต้นได้มาเล่น TikTok ด้วยกันนะครับคือจะมีความสุขไหนได้ดีเทียบเท่ากับความสุขภายในบ้านครับผมภูมิใจกับเพลงชุดโกโกวาเพราะว่าครอบครัวได้มีส่วนร่วมด้วยกันครับ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
เออเนี่ยนะยิ้มแบบ เฉียงนิดนึงนะไม่ต้องหันไปหมด ก็มีช่วงที่รายได้เหลือ ห้าพัน เหลือ สามพัน เหลือ หกพัน คือมันเลี้ยงครอบครัวไม่ได้เลี้ยงน้องไม่ได้ด้วยซ้ำนะผมก็มีแอบไปน้อยใจนะฮะแอบไป เสียใจบ้างเออควรจะเลิกทำอาชีพนี้ดีไหมแต่ก็กลับมาได้เพราะว่าลองเปลี่ยนคอนเทนต์ลองปรับเปลี่ยนดูนะฮะก็เอาน้องมาถ่ายด้วยเอาน้องมาเล่นด้วยนะครับหลังจากนั้นมาช่วงที่ทำละครสั้นมาเนี่ยไม่มีเรื่องเครียดไม่มีอะไรเลยครับพอมีน้องมาอยู่ด้วยแล้วก็ได้เล่นกับน้องนี่ก็มีพลังบวกมากขึ้นเหมือนเป็นพ่อด้วยเล่นเป็นพ่อนะฮะก็มีความสุขดีครับผมช่วงนี้เลยจริงๆแล้วพ่อกับแม่ผมแยกทางกันนะฮะแม่ก็มาให้กำลังใจด้วยนะฮะพ่อก็โทรมาให้กำลังใจผมว่าดีมากๆเลยนะครับก่อนหน้านี้ไม่เลยฮะก่อนจะทำคลิป YouTube นี่พ่อไล่ให้ไปเลิกทำทุกวันเลยไม่สนใจฮะ <laughs> ก็ทำมาเรื่อยๆครับผมเห็นใครอยู่บน stand นั้นผมก็จะขึ้นไปให้ถึง stage ที่เขายืนให้ได้ในความคิดผมผมเห็นตัวเองที่ไปอยู่จุดนั้นได้แล้วผมก็เลยจะทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้ตัวเองปีนขึ้นไปให้ได้พ่อก็พูดว่าโอ้สมัยตอนนั้นพ่อเคยบอกว่าจะให้แกเลิกทำเนาะพ่อขอโทษด้วยนะลูกพ่อพูดอย่างนี้เลยนะก็ก็แกยังไม่รู้นะฮะว่าว่ามันเป็นอาชีพใหม่ผู้ปกครองก็ไม่ค่อยอยากให้ลูกทำอย่างนี้อยู่แล้วอยากให้ลูกรับข้าราชการอย่างเดียวนะ <laughs> เด็กๆก็ง่ายๆเลยครับพิสูจน์ตัวเองให้เขารู้ครับเอารายได้ไปโชว์เขาแค่นี้ก็จบเลยครับอย่างผมเนี่ยเอารายได้ไปบอกคือได้เยอะกว่าข้าราชการนะฮะแกก็เลยเริ่มเปิดใจผู้ปกครองหลายๆคนครับอยากจะฝากว่าอาชีพพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือว่ายูทูบเบอร์หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ Content Creator หลายๆคนเขาก็มีรายได้ที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้เหมือนกันเห็นได้จากอินฟลูเอนเซอร์หลายคนที่เติบโตแล้วก็มีธุรกิจเป็นแบรนด์เป็นของตัวเอง YouTube ช่องหลายล้าน sub มีโฆษณาตัวละแสนสองแสนทุกวันนี้โลกอิเล็กทรอนิกส์ไปไกลแล้วอยากให้คุณพ่อคุณแม่หรือหลายๆคนเปิดใจรับมันด้วยนะครับผม
โกโกวาคิมิซึนิดา